สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือ อยู่ในโซนข้างหน้านะครับทุกคน อยู่ในโซนข้างหน้าโอ้โหครึ้มมาอีกแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ยังแดดๆอยู่เลยนะครับ หน้าฝนนะฮะเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มนะฮะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็คืออยู่ในโซนข้างหน้านะครับผมกำลังยืนดูต้น ฝรั่งขี้เอ๊ยไม่ใช่ฝรั่งฝรั่งพุทรา นะฮะกำลังยืนดูต้นฝรั่งพุทราอยู่นะครับเพราะว่ามีคนถามมานะฮะก็เลยจะถ่ายรูปให้เขาดูนะครับ คือ2ต้นเนี้ยคือฝรั่งพุทราตัวนั้นเป็นฝรั่งด่างนะฮะ ด่างในที่นี้เขาก็จะด่างแบบเนี้ยนะฮะลูกเขาก็จะด่างด้วยนะมีคนถามมาผมก็เลยแบบจะถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูนะครับเพราะว่า2ต้นนี้จะขายนะฮะ2ต้นเนี้ยจะขายนะฮะ แต่ขายไม่ได้เอาเข่งไปให้ด้วยนะทุกคนจะใส่ถุงไปให้นะฮะ ก็คือ2ต้นเนี้ย350 บาทนะครับฟอร์มเนี้ยนะฮะ นี่ก็สูงประมาณนี้นะครับทุกคน สูงประมาณ2ไม้บรรทัดแล้วก็กิ่งก้านสาขาเขาก็มีแตกยอด ติดดอกออกผลมานะฮะ นี่คือฝรั่งด่างนะครับ เอ๊ยนี่คือฝรั่งด่างนะฮะส่วนตัวนี้ก็คือฝรั่งพุทรานะฮะ2ต้นนั้นก็คือต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นใหญ่แล้วก็โน่นเป็นด่างใหญ่นะฮะด่างใหญ่ นะ นี่ เอ๊ะทำไมกิ่งเขาหักไม่รู้ เหมือนกิ่งเขาจะหัก นะฮะ ต้นเนี้ยยิ่งแบบดูเขาติด ดอกอะนะฮะ ติดดอกออกผลเยอะเลยนะฮะฝรั่งด่าง แล้วก็ถ้ามันออกพร้อมๆกันเนี่ยโอ้โฮ แบบเยอะเลยนะครับเนี่ย ส่วนวันนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยพี่สาวเขาจะได้แต่งจนตึกจุดที่จะให้เลม่อนมันเลื้อยขึ้นนะครับทุกคน ที่จะให้เลม่อนมันเลื้อยขึ้นดู มานอนรอให้หยุมท้อง นอนรอให้หยุมท้อง ใช่ไหม นอนรอให้หยุมท้อง นอนรอให้หยุมท้องดู หือ หือ หือนอนรอให้หยุมท้องเหรอหือหือ หือหือดู ดูเท้าเนี่ยเท้าเนี่ย ฮะ เล่นไปอีกหน่อยก็เล่นจริงอะคำๆอะ แต่ชอบเล่นแรง เหลืองชัชวาลนะครับก็คือแบบมันจะเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นแบบจะคลุมจนหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ เนี่ยสำหรับกิ่งตอนของเลม่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ก็บอกนะฮะ ตอนนี้พร้อมส่งนะครับ คือออกรากเยอะเลยนะครับ ออกรากเยอะเลย เกือบทุกกิ่งนะฮะที่เนี้ย คือมันจะออกราก ไม่ใช่มันจะออกราก มันออกรากแล้วนะฮะ ออกเยอะเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้นะครับ บอกนะฮะ ราคากันเองนะครับทุกคน ราคากันเอง ตรงนี้สงสัยถุงมันจะหลุด นะฮะ นี่คือเลม่อน ยูเรก้านะครับ เลม่อนยูเรก้า เลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือพี่สาวแต่งไปด้วยว่าแบบจะให้มันเลื้อยขึ้นนะฮะ เนี่ย จะให้มันเลื้อยขึ้น นี่คือเป็นด่างออสเตรเลีย ที่อยู่มุมที่มันอับๆอ่ะ เขาก็เลยย้ายมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมาจะค่อยจัดกิ่งจัดอะไรของมัน ทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ เดี๋ยวมันก็แบบ เลื้อยขึ้นไปข้างบน มันก็เป็นรูปเป็นร่างของมันนะฮะ ต้นไม้ถ้าเกิดว่าแบบ ดูแลเขานะ จับโน่นจับนี่เขาอยู่ทุกวันนะ ดัดโน่นดัดนี่ มันก็ เป็นไปตามแบบที่เราอยากจะให้เขาเป็นได้นะครับทุกคน นี่โรยแล้วนะฮะ พยับหมอกโรยแล้ว นะฮะ ผมชอบนะฮะ มันเป็นแบบสีเขาคลาสสิกดี นี่นะ ที่ขุดเป็นรอยขุดไปแล้วก็มีลูกร่วง สงสัยลูกต้นเนี้ยร่วง ถ้ามันร่วงเยอะๆเนี่ย รับประทานไม่ทันเนี่ย ทุกคนเอาไปทำน้ำยาล้างจานได้นะ โอ้โห ดูชบาบานเยอะมากเลยวันเนี้ย โอ้นะ ดูชบาบานเยอะมากเลยเนี่ย วันเนี้ยทำไมแบบ โอ้โห ไอ้โรยก็มีนะทุกคน ดู ความไอ้นี่ของเขา ความชอบแดด ความชอบฝนนะ ของต้นไม้นะครับ ความชอบแดดชอบฝนของต้นไม้เนี่ยแบบ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ นี่แหละครับ ก็พาเดินดูบรรยากาศเขียวๆนะฮะ ด้วยกันนะครับ แล้วก็ ผมเดินทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าผมแบบวุ่นวายจิตใจเมื่อไหร่ ถ้าผมปวดตานั่งทำคลิปนานๆนะทุกคน ผมตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะเดินเข้ามาถ่ายคลิปในสวนเป็นแบบเนี้ยนะฮะ เดินเข้ามาถ่าย เหมือนมันได้มองอะไรสีเขียวๆแล้วมันสบายตานะครับทุกคน ทุกวันเนี้ยคือผมจ้องโทรศัพท์แล้วก็จ้องหน้าจอคอมเนี่ยแบบนานมากเลยนะ เฉลี่ยประมาณวันละ 12 ชั่วโมงอะนะครับ 12-14 ชั่วโมงด้วยซ้ำอะนะ แล้วทีนี้ถ้าเวลาผมต้องการพักสายตา ผมก็จะเดินเข้ามาในสวน นะครับ หยิบโทรศัพท์เข้ามาถ่ายคลิปในสวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมองเห็นถึงแม้เราจะมาถ่ายคลิปมองผ่าน จอโทรศัพท์มันก็ยังแบบยังได้มองสีเขียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เนี่ยนะครับ ก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนเห็นสีเขียวๆด้วยกันนะครับสีเขียวเหลืองๆปนนี่ ลูกนี้นะครับเป็นเลมอนเลมอน อัสสัมเปล่า นะครับ โอ้โฮนี่ออกดอกสวยเลยนะครับไม่ใช่ออกดอกสิ ออก ออกกิ่งอีกกิ่งหนึ่งนะครับ เนี่ย ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น สายม่านใต้นะครับ ฟอร์มนี้จะสวยนะครับ เรื่องราคา เรื่องราคาก็แบบอื้อฮือเอาการอยู่นะฟอร์มเนี้ยทุกคน นะฮะนี่แหละครับก็มาแบ่งปันบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนได้เห็นนะครับ มาเดินดูอะไรเขียวๆด้วยกันนะครับ นะถ้าเกิดว่าต้องการอะไรที่สบายหูสบายตานะครับก็ มาดูคลิปผมได้นะครับทางช่องนะครับที่สำคัญอย่าลืมตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาผมอัปคลิปใหม่ๆมานะครับ ก็มาร่วมดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ โอเคสวัสดีครับ